วันนี้รู้สึก ดีใจที่การทอดกฐินที่สำนักสงฆ์ถ้ำพระหอ ได้มี พุทธศาสนิกชนหรือญาติพี่น้องมากันเยอะมาก หลายๆสถานที่มาจากกรุงเทพมหานครก็มี หรือหลายๆจังหวัด ในใกล้เคียง ของถ้ำพระหอหลายๆอำเภอ ได้มาร่วมกัน
หมู่มวลมิตรสายทานใจ ที่ใฝ่ฝัน หวังปาฏิหาริย์ผ่านใจคนอเนกอนันต์ ก่อสร้างสรรค์วันเปิด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธารัตน์รัตนพันธ์ชื่อเล่นลูกปลานะคะ วันนี้ก็เป็นงานบุญอีกวันหนึ่งของวัดถ้ำพระหอนะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะวันนี้นะคะหนูก็มากับแม่แล้วก็มากับน้องสาว ซึ่งมาเปิดโรงทานแล้วก็ทำพุ่มกฐินมาด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เห็นบรรยากาศพี่ๆน้องๆของชาววัดถ้ำพระหอแถวๆนี้ก็คือเขามากันเยอะนะคะ มีทั้งโรงทานค่ะ แล้วก็จัดพุ่มกฐินนะคะ ก็กันเยอะมาก มีความรู้สึกแบบภูมิใจมากๆ แล้วก็เห็นญาติพี่น้องคือทุกคนแบบน่ารักอบอุ่นมากเลยค่ะ ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้ มาเที่ยวที่วัดถ้ำพระหอคือจะเป็นถ้ำมีพระพุทธรูปนอนอะไรแบบนี้ค่ะ มีเยอะมากจริงๆนะคะ ก็ แนะนำให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ก่อสร้างสรรค์วันเปิดบุญให้อุ่นใจ เมื่อมาถึง วันนี้ให้นำพา เหล่าประชาความศรัทธาน่าเลื่อมใส
วันนี้มีโอกาสได้มาเป็นรองประธานนะคะในงานกฐินนะคะ วันนี้ที่วัด สำนักสงฆ์ ถ้ำพระหอนะคะ ที่หมู่ที่ 6 ตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ท่านประธานในพิธีวันนี้ก็คือท่านสมศักดิ์แสงอารยกุลหรือสจเช้าของเรานะคะ วันนี้ชาวบ้านมากันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีทั้งนะคะเจนุชร้านชานเมืองนะคะกำนันสานะคะ เจ๊แตนทุ่งสงนะคะนำผักสดมาแจกนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านมีโรงทานมากมายเลยค่ะ วันนี้อิ่มบุญอิ่มใจมากๆนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยที่ ร่วมอนุโมทนาบุญในวันนี้ค่ะ
เมตตาธรรม น้อมนำจิต พร้อมก้าวไป เริ่มต้นใหม่ชีวิตคนหลากล้นพลัง
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะใบหอมโปรดักชั่น 2005 ขอบพระคุณมากๆค่ะ
จะก้าวเดินช่วยผู้คนไม่หยุดยั้ง
ของใบหอมโปรดักชั่น 2005ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมีทีม biker นะคะทีม biker มาจากที่ไหนคะพี่ป๊อกคะพี่ป๊อกนะคะพี่ป๊อก SCG มาจากนครศรีธรรมราชนะคะวันนี้ได้มาร่วมบุญกับเราด้วยนะคะที่สำนักสงฆ์ถ้ำพระหอหมู่ที่ 6 ตำบลถ้ำใหญ่ค่ะวันนี้นำทีมโดยเจ้าภาพของเรานะคะเจ้าบ้านก็คือ คุณป๊อกมังกรไฟก่อนแล้วก็พี่เบิ้มนะคะพี่ป๊อกมังกรไฟ พี่ป๊อก SCG ทุ่งสงนะคะแล้วก็พี่เบิ้ม
ปีหน้าจะเป็นเจ้าภาพ
แล้วก็ปีหน้านะคะ
สมาคมบิ๊กไบค์
ส่งต่อสมาคมบิ๊กไบค์นครศรีธรรมราชนะคะจะมาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินปีหน้านะคะปี
บิ๊กไบค์นครศรีธรรมราช
2569 จองไว้ก่อนล่วงหน้าเป็นปีเลยนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะค่ะเรามาถามความรู้สึกของ บิ๊กไบค์กันเลยนะคะโอเคค่ะ
ครับก็สวัสดีครับ บิ๊กไบค์มาเที่ยวนี้ก็รู้สึกชื่นชอบครับ กับบรรยากาศที่วัดครับรู้สึกว่าเป็นแบบ บรรยากาศเป็นกันเองและก็น่ารักน่ารักนะครับอาหารการกินอะไรสมบูรณ์มาก
ชาวบ้านน่ารัก
แล้ว ชาวบ้านก็น่ารักครับต้อนรับเป็นอย่างดีครับพวกเราชาวบิ๊กไบค์ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากปีหน้าท่านว่างท่านสะดวกก็เรียนเชิญมาณที่ตรงนี้วันนี้ด้วยนะครับ สมาคมบิ๊กไบค์และก็ ทางของ สมาคมบิ๊กไบค์แล้วก็
ทีมงานนะคะ
ทีมงานจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินปีหน้านะครับปีหน้าคิดว่าน่าจะยิ่งใหญ่เหมือนกันครับเราจะเชิญชวนระดมพรรคพวกกันมานะครับ ครับขอบคุณครับ
ส่วนเรื่องวันและเวลาก็คือเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะคะค่ะ
เขาว่ากันอีกทีหนึ่งครับผมครับผม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะค่ะค่ะต่อไปนะคะเรามาสัมภาษณ์ท่านประธานนะคะในวันนี้กันนะคะท่านสจ.เช้านะคะสมศักดิ์แสงอารยกุลค่ะ วันนี้นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะมวลชนมากันมากมายเลยค่ะ
ครับก็ดีใจนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ ว่าง ผู้ใหญ่ว่างนี่ชื่อจริงจำไม่ได้ แต่ว่าก็เป็นสะพานบุญนะครับ ก็ดีใจนะครับว่าปีหน้านี้บิ๊กไบค์ทีมบิ๊กไบค์ นะครับทีมบิ๊กไบค์จะมาเป็น เจ้าภาพ
ครับผม
ครับก็ จะมาร่วมด้วย
ครับผม
นะครับนายป๊อกอ่ะ
ครับ
นี่ก็เหมือนน้องชายคนหนึ่งอยู่บิ๊กไบค์มาตลอด รู้จักกันตั้งแต่ตัวเท่านี้ แล้วก็ ดีใจนะครับดีใจว่าพวกเราอ่ะพุทธศาสนิกชนทุกท่านเนี่ย เรามาร่วมกันทำบุญ จรรโลงไว้ซึ่ง ในสิ่งที่ดีนะเรื่องของพุทธศาสนา นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่าน นะครับทุกคนทุกท่าน ได้รับบุญรับ กุศลในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนทุกครอบครัวทุกบ้านนะครับทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมในนามของประธานกลุ่ม เบรกเจนนะครับ สายนครศรีธรรมราช ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องชาว biker ทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมกันทอดกฐินปีนี้ ปีนี้เนื่องด้วยเป็นปีที่ 2 ที่ผมและก็กลุ่มเบรกเจนได้มาร่วมกันทอดกฐินณวัดถ้ำพระหอแห่งนี้นะครับ เป็นครั้งที่ 2ก็ขอบคุณพี่น้อง biker ทุกท่านนะครับ ทุกคนที่ว่ามาร่วมกันวันนี้มีมอไซค์ที่มาร่วมกันก็ประมาณสัก 20 ลำนะครับ จากพี่น้องหลาย ๆ กลุ่มหลาย ๆ ทีมที่มาร่วมกัน แล้วก็ปีหน้าก็เห็นว่าทางพี่บุญยง ประธานชมรมบิ๊กไบค์นครศรีรับเป็นประธานให้กับ สำนักสงฆ์ถ้ำพระหอนะครับ อีกครั้งหนึ่งปีหน้าสำหรับสมาคมบิ๊กไบค์นครศรีธรรมราช ครับผมขอบคุณมากครับ
ท่านรองหน่อยท่านรอง
ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็รู้สึกนะครับก็ขอบคุณ พี่น้อง biker ทุกๆท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ในกลุ่มของ Black Angel 1990 MC นะครับที่มาร่วมทอดกฐิน วัดไอสำนักสงฆ์ถ้ำพระหอนะครับก็ เริ่มต้นด้วย Black Angel แล้วก็กลุ่มพี่น้อง biker ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ เห็นแล้วก็วัด ถ้ำพระหอนะครับก็เป็นสถานที่ที่ เห็นแล้วคือน่าจะมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวผมเองนะฮะก็นี่เป็นตัวแทนของ Black Angel แล้วกันว่า มาขอบคุณพี่น้อง biker ทุกๆท่านที่ช่วยกันสละเงินทองเล็กๆน้อยๆนะครับมาร่วมทำบุญกัน ก็และก็ได้รับข่าวดีว่าในส่วนของปีหน้า จะมีในส่วนของสมาคมบิ๊กไบค์นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นเจ้าภาพในเรื่องของทอดกฐินในส่วนของสำนักสงฆ์ของวัดถ้ำพระหอนะครับก็นี่ก็ส่งความ ยินดีและส่งผลบุญให้กับ สมาคมบิ๊กไบค์นครศรีนะครับแล้วก็ฝากของพี่น้อง biker ทุกๆท่าน ปีหน้าเราจะมาร่วม ทอดกฐินกันที่วัด สำนักสงฆ์ถ้ำพระหออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมตัวแทนนายกสมาคมบิ๊กไบค์นครศรีธรรมราชครับนายจรูญเพ็งรัตน์นะครับเนื่องจากท่านติดภารกิจต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับให้ผมมาดำเนินการแทนตรงนี้นะครับ กับทีมงาน Black Angel นะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมรู้สึกประทับใจและก็หนุกหนานกับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ได้มาร่วมกันนะครับ คิดว่าปีหน้ายิ่งใหญ่แน่นอนครับสมาคมบิ๊กไบค์กับวาไรตี้จะร่วมมือกันนะครับ แล้วก็ฝากงานไว้ด้วยนะครับ ปีหน้าที่จะถึงเนี่ยมิถุนา 19-20 มิถุนา สมาคมบิ๊กไบค์จะร่วมจัดงาน บิ๊กไบค์นครศรีธรรมราช ครั้งที่ 21 นะครับณสวนน้ำเก่านะครับ ถ้ายังไงเรียนเชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่า ญาติพี่น้องนะครับที่ คลั่งไคล้ FC ของพี่เสกโลโซนะครับเรียนเชิญไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากสมาคมบิ๊กไบค์ที่จัดงานแล้วก็เอามา ร่วมงานที่วัดแห่งนี้ด้วยนะครับ เพราะมาเที่ยวแล้วมาร่วมงานแล้วมาร่วมบุญแล้วก็สนุก รู้สึกว่าเป็นกันเองชาวบ้านอะไรยินดี รู้สึกต้อนรับเราดีเป็นอย่างยิ่งครับ ถ้ายังไงฝากงานนครศรีธรรมราช Bike Week ครั้งที่ 21 ไว้ด้วยนะครับ
ครับ ก็ในนามของสำนักสงฆ์ของถ้ำพระหอนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณใบออมโปรดักชั่น 2005 นะครับ ที่มาทำข่าวมาทำอะไรในภายในวัดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวปีหน้ายังไงก็ขอเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มาช่วยทำสื่อต่างๆในวัดนะครับ ขอบคุณมากครับ
อุ่นกายใจ ให้คุณได้เป็นที่หนึ่ง อย่างสุดซึ้งที่ตรึงใจให้เสมอ วังนาคาปาฏิหาริย์ที่ผ่านเจอ สุขใจเสมอได้ช่วยคนให้พ้นภัย บนพื้นฐานตำนานบุญอุ่นกายจิต หมู่มวลมิตรสายทานใจ ที่ใฝ่ฝัน